เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้แอร์เย็นภาษีไม่ขาดครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กสวยๆนะครับ ยางก็ยังมีดอกดีนะครับ ใช้ได้อีกนาน สีสันก็ตามรูปเลยนะครับ สภาพภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า เบาะผ้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับผมถ้าจะให้สวยก็ต้องซักทำความสะอาดนิดนึงนะครับ มีคราบเปื้อนครับ คันนี้ภาษี หกห้า ครับ เดือนสิงหา แล้วห้องเครื่องก็ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีระบบแก๊สหัวฉีดอยู่ด้วยนะครับ ในห้องเครื่องนะครับ สีสันโดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่รถอายุปีนี้ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นะครับผมมีรอยตำหนิบ้างครับ สี ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วผมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ